สตาร์ทสีเขียวนี้ นะครับ ไฟสีเขียวติดแหละ ให้ท่านผู้ชมสังเกตนะครับ แต่จะมีตัวนี้นะครับ แล้วก็ดูที่ Counter เองด้วยนะครับ 4 อีกครั้งหนึ่ง 5 จบการทำงานครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง Kit DiY นะครับ คลิปนี้ผมจะมานำเสนอการต่อวงจร solenoid valve ก็คือตัวนี้ครับ กับ Air Cylender ชุดนี้นะครับ ให้ทำงานตาม จำนวนที่กำหนดนะครับ ตัวกำหนดจำนวนในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็น Counter ตัวนี้ครับ เป็นตัวนับจำนวนครั้งนะครับ เป็นแบบดิจิตอลนะครับ สามารถตั้งได้ สูงสุดถึง 9,999 ครั้งนะครับ Counter มาดูรุ่นโมเดลครับ เป็นยี่ห้อ Omron นะครับ รุ่น H7CN-XL NM นะครับ คอย 220 โวลต์ AC นะครับ หลักการทำงานของวงจรนี้ครับ คือกดปุ่มต้นสวิตช์นะครับ สตาร์ทนะครับ ไฟ pilot lamp สีเขียวติดนะครับ solenoid valve จะทำงานนะครับ Air Cylinder จะชักเข้าชักออกครับ ฐานะตอนนี้ นะครับ Air Cylinder ก็จะชักมา เตะ limit ตัวนี้ นะครับ ให้นับ1นะครับ ถอยไปเตะ limit ตัวนี้ก็ ชักออกมาอีกนับ2ถอยหลังไปนับ3นับ4นับ5นะครับ นับตามจำนวนที่เราตั้งไว้นะครับพลาครบแล้วนะครับ Air Cylinder ก็จะกลับ ถอยหลังกลับไปอยู่ฐานะปกติแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการต่อวงจรกันเลยครับ แนะนำอุปกรณ์ในการต่อวงจรในครั้งนี้นะครับ ก็จะมี circuit breaker นะครับ Switching Power Supply 24 โวลต์ DC นะครับ Counter นะครับ Counter ของยี่ห้อ Omron นะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ รุ่น H7CN-XL NM นะครับ คอย 220 โวลต์ AC พร้อมซ็อกเก็ต นะครับ รีเลย์ MYCN 3 ตัวนะครับ พร้อมซ็อกเก็ตรีเลย์ รีเลย์ MY2N 1 ตัวพร้อมซ็อกเก็ตรีเลย์นะครับ มี solenoid valve นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นเดิมที่ผมได้ทำคลิปมานะครับ ก็จะเป็นรุ่น SY7320-5DZ-02 นะครับ พร้อม Air Cylinder 1 ตัว Limit Switch นะครับ ไอ้ Micro Switch นะครับ ตัวนี้ตัวเล็ก นะครับ ที่เป็นตัวตัดต่อ ให้ Air Cylinder Solenoid ทำงานนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อวงจรกันนะครับ เดี๋ยวผมจะนำอุปกรณ์ออกไปก่อน สายไฟเส้นแรกครับ คือสายไฟ0โวลต์นะครับ เรานำสายไฟเส้นสีดำนะครับมาต่อเข้ากับ คอยของ รีเลย์นะครับ ต่อหากันนะครับทั้ง4ตัว อันนี้เป็นสายไฟ0โวลต์นะครับของ คอยโซนอยวาล์วนะครับเราก็ใส่ไปด้วยเลย มาดูด้านนี้บ้างนะครับอันนี้เป็นไฟ0โวลต์นะครับ ต่อเข้ากับคอย รีเลย์นะครับ ส่วนเส้นนี้นะครับเป็นคอยของโซนอยวาล์ว ผมทำการต่อเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ต่อไปครับ อย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับ Counter ตัวนี้นะครับใช้คอยใช้ไฟ220โวลต์ AC นะครับ เราต้องนำ ไฟ220โวลต์ AC มาเลี้ยง ที่คอยของ Counter นะครับ ทำการต่อไฟ220โวลต์ AC นะครับ ตามไดอะแกรมนะครับคอยจะเข้าที่ขา2กับขา10นะครับ ขา10นะครับอันนี้ขา2ต่อไปครับ นำสายไฟหนึ่งเส้นนะครับ คือเส้นนี้เป็นไฟบวกนะครับ24โวลต์นะครับต่อเข้า push button switch พอดีมีไฟหลอดแหลมด้วยเดี๋ยวผมต่อไฟ0โวลต์ก่อนนะครับ กันลืมครับ ครับนำสายไฟนะครับสีแดงนะครับไฟบวก24โวลต์นะครับเข้า push button switch นะครับ ออกจาก push button switch นะครับ ไปต่อเข้าหน้า Contact NC นะครับของ Relay CR4 นะครับ1 2 3 4นะครับ ออกจากหน้า contact NC นะครับของ รีเลย์ ตัวที่ 4 นะครับ ไปเข้าคอย รีเลย์ตัวที่ 1 นะครับ นำสายไฟบวกนะครับ 1 เส้นครับ ต่อเข้า หน้า contact NO ของ CR1 นะครับ ออกจากหน้า contact NO ของ CR1 นะครับ ไปต่อเข้ากับ สายที่มาจาก push button switch นะครับ ก็คือเส้นนี้นะครับ ต่อไปครับนำสายไฟ 1 เส้นนะครับ มาต่อเข้ากับคอยนะครับ ไฟบวก ของรีเลย์ CR1 นะครับ มาต่อเข้าแรมนะครับ เรากด push button switch ปุ๊บนะครับ ไฟสีเขียวก็จะติดด้วย ต่อไปครับ นำสายไฟสีแดงนะครับ ไฟ บวก 24 โวลต์นะครับ ต่อเข้ากับหน้า contact NO ของรีเลย์ CR1 นะครับ นำสายไฟบวก 1 เส้นนะครับ จาก terminal นะครับ ต่อเข้ากับ สายไฟเส้นนี้นะครับ ที่เรามาต่อเข้าหน้า contact NO ของ รีเลย์ CR1 นะครับ นำสายไฟอีกเส้นหนึ่งนะครับ ต่อเข้ากับ ไฟ 24 โวลต์นะครับ จำมาที่หน้า contact NO ของ CR2 นะครับ แล้วก็นำสายไฟอีกเส้นหนึ่งนะครับ ต่อจากหน้า contact รีเลย์ CR2 มาเข้าหน้า contact NO รีเลย์ CR3 ครับต่อไปครับ นำสายไฟนะครับ สีแดงนะครับ มาต่อเข้ากับหน้า contact NO นะครับของ CR2 ไปเข้าหน้า contact NC นะครับ CR3 ออกจากหน้า contact NC CR3 นะครับ ไปต่อเข้าคอยนะครับ รีเลย์ CR2 จากจุดนี้นะครับ เรานำสายไฟบวกนะครับ ของคอยโซลนอยด์วาล์วเข้าด้วยเลย เข้าด้วยกันเลยนะครับ ต่อไปครับ จากไฟเข้านะครับ หน้า contact NO CR1 นะครับ ไปบวกนะครับ เรานำสาย common นะครับ micro switch นะครับ มาต่อเข้ากับหน้า contact NO นะครับ ของ CR1 ตอนนี้ไฟก็จะผ่านหน้า contact relay นะครับ มาเข้า micro switch นะครับ ออกจาก micro switch ครับ ไปเข้า คอยรีเลย์ CR2 ต่อไปครับ micro switch อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้ สาย common นะครับ ไปต่อเข้าหน้า contact NO นะครับ ของ relay CR1 นะครับ ออกจากหน้า contact ของ micro switch นะครับ ไปเข้าคอย CR3 ไฟบวกครับ เข้ารีเลย์ CR3 ก็คือเส้นนี้นะครับ ทำการต่อสายไฟนะครับ จากหน้า contact NO นะครับ ไปเข้าหน้า contact NC นะครับ ของ relay CR2 ออกจากหน้า contact NC CR2 นะครับ ไปเข้าคอย CR3 นำสายไฟบวกนะครับ ของคอยโซลนอยด์วาล์วนะครับ มาเข้ากับสายนะครับหน้า contact NC นะครับ ที่ออกจากรีเลย์ CR2 นะครับ ต่อไปครับ นำสายไฟบวกนะครับ ต่อเข้าขาเบอร์ 11 นะครับของซ็อกเก็ต Counter นะครับ เข้าเบอร์ 11 ออกเบอร์ 9 นะครับ ออกเบอร์ 9 เบอร์นี้นะครับ ไปเข้าคอยรีเลย์ CRC ก็คือตัวนี้ ต่อไปครับตามไดอะแกรมนะครับ เราต้องต่อตัวนับด้วย reset ด้วยนะครับ ให้ท่านผู้ชมมาดูนะครับ ตรงนี้ที่หมายเลข 3 จะเป็น common นะครับ มาต่อเข้ากับ ถ้ามัน trig ที่ขา 5 ขา 6 นะครับ ตัวเลข Counter ตรงข้างหน้าก็จะวิ่ง ขึ้นตามจำนวนที่เราตั้งไว้นะครับ คือ 5 นะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ เป็นตัว trig นะครับ แต่ถ้าหมายเลข 3 ไปต่อเข้าหาเบอร์ 7 ครับ ตัวนี้เป็น reset นะครับ แตะปุ๊บก็จะ reset Counter ตัวนี้นะครับ แต่ว่าหน้าของ Counter นี้ก็จะมีปุ่ม reset อยู่ แต่นี้เราจะให้ reset แบบอัตโนมัตินะครับ โดยเราไม่ต้องมากด reset นะครับ ก็จะมีสายไฟนะครับต่อไป นะครับ ทำการต่อสายไฟจากเบอร์ 3 นะครับ เบอร์ 3 ของ Counter นะครับ ไปเข้าหน้า contact NO นะครับ CR3 แล้วก็จะมีโยงไปเข้าหน้า contact NO ของ CR4 ด้วยนะครับ หน้า contact NO นะครับของ CR3 ตัวนี้ นะครับ ต่อหน้า contact NO นะครับ ไปเข้าขา 6 นะครับของ socket Counter นำสายไฟเส้นหนึ่งนะครับ มาต่อเข้าขาเบอร์ หน้า contact NO นะครับของ CR4 นะครับ ไปต่อเข้าขา 7 นะครับของ socket Counter นะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการต่อวงจรเรียบร้อย แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตั้ง Counter นะครับ เอาเบื้องต้นเดี๋ยวผมตั้งไว้5ครั้งก่อน นะครับ ทำครบ5ครั้งให้ Air Cylender ตัวนี้หยุดการทำงานนะครับ นำอุปกรณ์มาใส่นะครับ ก็จะเป็นรีเลย์ MY2 และ MY4 นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบการทำงานของวงจรนะครับ On main breaker ครับ Counter ขึ้นเป็น000นะครับ0 4ตัวนะครับ ทุกอย่างยังปกติหมด นะครับยังไม่มีตัวไหนทำงานนะครับตอนนี้ คอย ของ solenoid valve ก็ยังไม่มีไฟเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะกดสวิตช์นะครับ สตาร์ทที่เขียวนี้ นะครับ ไฟสีเขียวติดแหละให้ท่านผู้ชมสังเกตนะครับ แต่จะมีตัวนี้นะครับแล้วก็ดูที่ Counter ด้วยนะครับ4อีกครั้งหนึ่ง5จบการทำงานครับ กลับไปที่สถานะเดิม เรากดอีกครั้งหนึ่งนะครับมันก็จะทำงานอีก5ครั้งอย่างที่เรากำหนดไว้ โดยวงจรนี้นะครับเราไม่ต้องรอปิดสวิตช์นะครับให้มันทำงานตามจำนวนที่เรา ตั้งไว้นะครับ แล้วมันจะหยุดการทำงานเอง เดี๋ยวผมจะตั้ง10ครั้งนะครับ กดสตาร์ทครับ เดี๋ยวผมปรับ speed ให้เร็วหน่อย7 8 9 10ครับ ก็อยู่ตาม จำนวน Counter ที่เราตั้งไว้นะครับ แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมนะครับไม่ต้องการให้มันหยุดตำแหน่งนี้ นะครับเราก็สามารถ สลับสาย นะครับ โดยย้ายสายนะครับ ย้ายสายเส้นที่มาจาก เบอร์ 3 นะครับ ตัวนี้รีเลย์ตัวนี้เมื่อกี้สักครู่นะครับมันเป็นตัวนับ ให้ Counter มันนับนะครับเมื่อกี้ทิกทิ้งก็นับ1นับ2นับ3นับ4นับ5นะครับ แต่ถ้าเราต้องการให้มันหยุดให้ Air Cylender มาหยุดตำแหน่งนี้นะครับเราก็ย้าย สายไฟเส้นนี้นะครับ มาเข้า รีเลย์ CR2 นะครับ ทำการย้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ จะตั้ง5ครั้งแล้วกันครับ On Breaker ครับ Counter เป็น0นะครับตอนนี้ กด start ครับ สังเกต Air Cylender นะครับเตะ limit ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวนับ 3 4 5 Air Cylender จะมาหยุดที่ตรงนี้นะครับ จากตอนแรกที่เรายังไม่ย้ายสายนะครับก็จะหยุดที่ตำแหน่งนี้นะครับ อันนี้ก็แล้ว แต่หน้างานของท่านผู้ชมนะครับท่านเอาไปใช้งานจะให้มันหยุดที่สถานะตรงไหนนะครับ จะเป็นแบบหยุด ขณะที่มันถอยหลังสุดหรือว่าชักออกมาสุดนะครับ สำหรับวงจรนี้นะครับก็เหมาะกับการ ใช้งานในการ อัดนะครับ หรือว่าการบีบอะไร แล้วอันนี้อยู่ที่หน้างานของท่านผู้ชมนะครับสามารถนำไปประยุกต์ดัดแปลงได้นะครับ แต่ว่า วงจรนี้ก็ดีอย่างหนึ่งคือว่าเราไม่ต้องรอมาปิดสวิตช์ ให้มาทำงานตามจำนวนครั้งที่เราตั้งไว้ นะครับ ก็อย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับตัวนี้ก็ตั้งได้จำนวน 9,999 ครั้งนะครับ ก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับจะตั้งเท่าไหร่นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับสามารถนำไปประยุกต์ดัดแปลงได้ นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง Kit DIY ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนมาด้วยครับถ้ามีคลิปใหม่เข้ามานะครับแจ้งเตือนท่านผู้ชมได้เข้ามาดูเป็นคนแรกนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ